ผมกดแล้วช่างผมปล่อยไป เลยเนี้ย เอาแล้ววิวไม่มา เดี๋ยวสวดมนต์ก่อนเดี๋ยวสวดมนต์จุดธูป
เนี่ย น้ำมันต์ฝากหน่อยอย่าให้ตกนะ ใส่กระเป๋าไว้ก็ได้
คนละ3 ดอก นะคนละ3 ดอก
คนละ3 ดอก
เชิญครับทุกท่าน
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับคนละ3 ดอก
ทุกท่านนะครับ
น้อยคนละ3 ดอก
พี่น้อยมาเหรอไม่เห็นอีเลย โอ้อีน้อยเนียน ในกลุ่มชน
ที่เขาปักให้เลยนะครับ
3 ดอกเคาะ
อันนี้เขาเรียกว่าพิธีอะไรนะ
จะบรรจุธาตุครับ
พี่มนต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่สวัสดีครับ
อย่างไม่ใส่อยู่ ใครยังไม่ได้ทูบเชิญครับ
เป็นลูกสีเหลือง
เอาแล้วแม่จุดยังโน้ต โน้ตให้แม่จุดยัง
ส่งเตี้ยงเลยนะ
ของเจียงเลย
ลู่หลู่เชงเฮียงเย่าเสียคงเฮียงเย่าเสียคงสิ่งยิ่งทองสิ่งยิ่งสิ่งทองอยู่สิ่งกับ
เจียงเยี่ยวเยี่ยวเทียงกงเยี่ยวเยี่ยวเทียงกงสิ่งยิ่ง สิ่งยิ่งสิ่งใจเป็นสิ่งกับ
สิ่งกับสิ่งเฮียงหวยสังเกียงนำโมเทียงฮุงไฮไว้จู่เสียงจริงนำโมเทียงฮุงไฮไว้จู่เสียงจริงนำโมเทียงฮุงไฮไว้จู่เสียงจริงอิมเอียงฮุงเฮียวหยิบมวยจวงหงหงหงเฮียงแห่งเสียงคืนตีเตกแห่งว่างสับหวยยอเจงหลีหวยวังซิวจิงเกิงหงเชี่ยตังหึงบักเต็กแช่กงหงเชี่ยนำหึงหวยเต็กแช่กงหงเชี่ยตรงเอียงโถเต็กแช่กงหงเชี่ยไซหึงกิมเต็กแช่กงหงเชี่ยปักหึงจุยเต็กแช่กงหงเชี่ยเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจง เฮียงเมียงเกาเสียงตีเงกวังไตเทียงจวงสื่อเนียมติ่งท่อหมอกยาว่าตายปุ๋ยเซมเทียงไกกาหวยจอเจเชียคอแอเกียวเจเสียสังเซเจงเสียงจื้อกาปุกหลีเตกเตกปุกหลีเซมเทียงเม้งอุยแสจุกเสกอุยจริงสีกูอูจูเฮงช้างปุกขีปุกมวยปุกคำปุกวางปุกเกียวปุกตายติงสีบ่อมวยบ่อสีส่งเสียงไห้บ่อสีหุยส่งเย้าเสียซิมโกโพเจเจงอุยเซงจุยหอยตอเปียปุกเกียนใจมุกจีแก่ปุกงอเทียมโยเจอเจงหอยจีเทียเจเสียตีเสียเตียนเทียขาดไอตีเดียวพวงหวยจริงซิมควงกีพวงแกสีอ่างเลงอีเจงเทียงเจียอีเหี่ยวกิดเฮงจี้เส้งบ่มวยจีเมียวจีเจงเต่าหวยเสิงลิเทียงกำจีเลงนามโมไตชื่อไตกุยหวงมอไตตีเต็กเต็กเสียจีเสียงโกหงเอกวังไตเทียงจวงเฮียงเมียงเกาเสียงตีเงกวังไตเทียงจวงสื่อเนียมติ่งพ่อหมอกยาพอตายปุ๋ยเซมเทียงไกกาหวย
แกเพียงไว้จริง จอเจเจก็
เกียวเจกเสียกสังแสเจงเสียงจื้อกาปุกหลีเตกเตกปุกหลีเซมเทียงเมงอุยแสจุกเสกอุยจริงสีกูอูจูเฮงช้างปุกขีปุกมวยปุกคำปุกวางปุกเกียวปุกตายติงสีบ่อมวยบ่อสีส่งเสียงไห้บ่อสีหุยส่งเย้าเสียซิมโกโพเจเจงอุยซิงจุยหวยตัวเปียปุกเกียงใจมุกจีแก่ปุกงอเทียมโยเจอเจงหวยจีเทียเจงเสียตีเสียเตียนเทียขาไข่ตี
ไม่เป็นไรวางนี้ครับ วางนี้ก่อนก็ได้ครับ อ๋อถ้าจะถ่ายเดินเดิน
เดียวหวยจริง
ซิมพวงกีพวงแกสีอ่างเลงอีเทียงเทียงเจียอีเหี่ยวกิดเฮงจี้เส้งบ่อมวยจีเมียวจีเจงเต่าหวยเสียงลี่เทียงกำจีเลงนามโมไตชื่อไตกุยหงมอไตตีเต็กเสียจีเสียงโกเอกวังไตเทียงจงเฮียงเมียงเกาเสียงตีเอกวังไตเทียงจงสื่อเนียมติ่งท่อหมอกยาพอตายป่วยเสียงเทียงไกกาหวยโจเจเชียงโกแอ Kiu cek siang sang se, ceng siang chư, cao puk li teng, teng puk li sim, thiang meng ui se, chu se ui chi, si ku u chu heng chang, puk chi puk muai, puk kham puk guang, puk kiao puk tai, ting si bo muai, bo si sung siang hai, bo si hui sung yau, sia sim ko po, te teng ui sing, chui huai to pia puk kiang, chai mu chi e puk ngo, thiang chu chư chi, huai chi thia cheng, sia ti sia tiang, thia khak hai ti, thiao huam huai ching, sim huang ki huang, ke si ang leng, i cheng thiang chiang, i hiao kit heng, chi seng bo muai, chi hiao chi cheng, tau huai seng li, thiang kam chi leng, Nam mô Tai Sư Tai Bù Mô Mô Tai Tê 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 Sia Chi Sia Hu Nghệ Quang Tai Thiên Trung. Nam mô Tai Sư Tai Bù Mô Mô Tai Tê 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 Sia Chi Hu Nghệ Quang Tai Thiên Trung. Nam mô Tai Sư Tai Bù Mô Mô Tai Tê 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 Sia Chi Hu Nghệ Quang Tai Thiên Trung. Nghệ Quang Tai Thiên Trung, nhị chi quang thiên cung, tông xiêm yua sia ye, chi tê kê cao hơ, ngoang y sư ca tiang, phô ngoai y si tăng, tăng teng kek lặc thô, hàng tiang thiang từng hoa, Nam mô tê tê sia chu húc siang chu, Nam mô tê tê sia chu húc siang chung, Nam mô tê tê sia chu húc siang chung.
วิว จะจุดทางนี้เหรอ หรือเอาทางนู้น มันจะร่มกว่าไหม
ได้ทั้งนั้นค่ะ